สวัสดีครับ ผม นายกุลภพ พุ่มเกตแก้ว นักศึกษาประกาศนียบัตร วิชาชีพ1/4ครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิชัยทองคำกำลังศึกษาอยู่ชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นที่1/4ครับ วันนี้เราสองคน
วันนี้เราสองคน
สาธิต
สาธิต
ทางวิชาชีพเรื่อง
ยำไข่ดาวครับ ระดับแรก กระทะไว้สำหรับทอดอาหาร 2เขียง ไว้สำหรับรองไข่ 3มีดไว้สำหรับหั่นไข่ครับ 4ช้อนไว้สำหรับคนอาหารและชิมอาหาร 5ชามไว้สำหรับใส่อาหาร
ต่อไปเป็นวัตถุดิบในการทำนะครับ หนึ่งมีไข่นะครับผมเอ้ย <laughs> น้ำมันพืชนะครับ สองเป็นไข่นะครับผม สองนะครับเป็นไข่นะครับ มีวิตามิน A แล้วก็วิตามิน C นะครับ สามครับเป็นพริกขี้นกนะครับผมช่วยป้องกันเบาหวานนะครับ ป้องกันความเจ็บปวด ป้องกันโลหิตจางนะครับ สี่นะครับเป็นน้ำมะนาวนะครับ ช่วยบำรุงให้ผิวพรรณสดใสนะครับ ห้านะครับผมเป็นน้ำตาลปี๊บนะครับ ช่วย ทำให้มีพลังงานครับ มันให้พลังงานครับ หกนะครับหัวหอมครับ รักษาอาการหวัดครับ เจ็ดนะครับน้ำปลาครับ มีสารอาหารจากปลาครับ แล้วก็แปดครับเกลือป้องกันภาวะขาดน้ำครับ
วันนี้เราจะมาทำไข่กันเลยนะครับ
อันดับ
พริก10 เม็ดนะครับ ต่อไปครับใส่มะนาว2ช้อนครับ หนึ่ง สอง อันดับต่อไปครับใส่น้ำตาลปี๊บครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วต่อไปครับ น้ำปลาครับ2 ช้อนโต๊ะครับ หนึ่ง สอง ต่อไปคนให้เข้ากันครับ เมื่อเราคนกันเข้าเรียบร้อยครับ ต่อไปครับ ใส่หัวหอมครับ ประมาณหนึ่งยุบครับ ต่อไปครับมาคนให้เข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไปครับใส่ไข่นะครับ สี่ฟองครับ ใส่หมดเลยนะครับ ต่อไปคนให้เข้ากันครับ เมื่อเราคนเสร็จแล้วเราก็ขั้นต่อไปครับชิมครับ อร่อยครับ สุดท้ายนี้ครับ ขอฝากเมนูยำไข่ดาวครับ ขอให้เพื่อนๆนำกลับไปทำที่บ้านนะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ สวัสดีครับ